เนี่ยนะคะ คุณครูกำลัง จัดของจะเอาไป ให้ ผู้ที่กักตัวนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณยากับแม่ลี จะออกเดินทางนะคะ ไปไหนคะคุณแม่
ไปแจก ของที่ ผู้กักตัวค่ะ
นี่นะคะผู้กักตัวของเรา <laughs> อันนี้กักตัว14 วันนะคะ
4 วันค่ะวันนี้เป็นวันที่อะไรแล้วนะเหลือ5 วัน
ว้าวนี่ซอยคุยานะนี่
วันนี้วันที่ค่ะ
ซอยคุยาครึ่งซอยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยให้ไวๆนะ
รอเลย
ให้
นี่ก็มีส้มกับองุ่นนะมาฝาก ผู้กักตัวก็ห่างกันประมาณ เยอะอยู่นะฮะ ก็เลยว่าจะโทรมาถามป้าบัวอยู่ว่ากลางวันอยากทานอะไรอยากทานส้มตำอะไรบ้างไหม อยู่ห่างกันแล้วเนี่ยป้าบวนก็มารับแล้วนะ ค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะ จริงคิดถึงตลอดแหละแต่ ผู้สนับสนุนเยอะ <laughs> เราก็เลยจะเอาอะไรฝากดีเนาะ ตอนแรกว่าจะโทรถามว่าอยากทานส้มตำอะไรไหม
ไปเส้นนุ่มเมี่ยงขนุน
<laughs> จ้ะ
จ้าคอยก็รับไม่ได้หรอกเพราะส้มตำ
อ๋อจ้ะ
คืออายุเยอะคอยรับได้
ใช่ใช่เนาะ อืมจ้ะ
แต่ ชอบมากแต่นี่
ค่ะ ก็ฝากนิดนึงก็แล้วกัน <laughs> ให้กำลังใจกันเนาะ จ้ะ
ประมาณไงหนึ่ง
5 วัน
อีก5 วัน
ค่ะ
อันนี้นี่วันนี้เหลือ4 วันอีกมั้ง
แล้วพวกเราใครกักบ้างนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน บ้านยายพินกักไหม อ๋อบอกแล้ว
เอื้องก็ไม่อยู่แล้วก็ไอ้บิวก็กัก
อาบิวเขากักอยู่นี่หรือเขามาดูแลเด็กทางนี้
กักที่บ้านป้าเอสทีนี้ก็ยังก็มันเด้งนะมันเด้งเรื่อง
คือออกไปไม่ได้เนาะ
จ้าออกไปไม่ได้ก็ไม่รู้
จ้าจ้าจ้าโอเคค่ะ ขอให้ประบวนหายไวๆนะคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยนะคะ คุณครูกำลัง จัดของจะเอาไป ให้ ผู้ที่กักตัวนะคะ
วันนี้คุณยาก็นำผลไม้นะคะมา เยี่ยมผู้ที่กักตัว ในช่วงโควิดของบ้านดมเรานะคะ ร้อนนะ
นี่นะคะ คุณครูกำลัง จัด องุ่นนะคะ
มาฝากน้องบอสนะคะ อันนี้องุ่นนะคะหนึ่งลังหนึ่งรวง ค่ะแล้วก็ส้มนะคะ บาพรุ่งนี้อยากทานอะไรพิเศษไหม ไปสั่งกลางวันให้นะบอส นี่พี่ยาวก็มา ช่วยเรื่องอาหารนะคะค่ะ นี่แม่เลียเป็นตากล้องนะคะวันนี้ เด็กๆของเรานี่ นี่ก็ผู้กักตัวอีกรายหนึ่งนะคะ
ครับผม
ครับ อันนี้คุณครูมีส้มกับองุ่นมาฝากนะคะ
ครับกักตัว 3 คนครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลอยู่3
ครับ
คน
อ๋อ3 คนทางนี้ใครบ้าง
ก็มีลูกสาวผมแล้วก็น้องข้าวหอมแล้วก็แม่ข้าวหอมเฮ้ยแม่น้องชาม
อืม อ๋อจ้ะ
แต่แม่น้องชามผลติดลบแต่ต้องไปดูลูก
สวัสดีค่ะแมรี่แม่ลี่แค่กักตัวใช่ไหม
แค่กักตัว3 คนครับแต่ผลลบเดี๋ยวผมต้องไปตรวจพรุ่งนี้
อ๋อ แมรี่ช้างแล้วก็ใคร
ตะนวลครับ
ตะนวลจ้ะโอเค
โอ้ ครับผม
และทางนู้นใครอยู่
อยู่ตะยอนคนเดียวครับ
แต่ยองคนเดียวเนาะ
อยู่ที่นั่นไปที่นู้น3 คนเหมือนกัน
อืมอืมอืม
3 คน
ครับ
อ่า
อยู่ตาคนเดียว
ค่ะ
ตะยอนครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
สู้ๆครับ
ค่ะสู้ๆครับค่ะ
ไม่เมียนโรคภัยไข้เจ็บเด้อเนี่ย
<laughs>
บาย
เจนเจนเจน
เออ
ครับ
เจนมา
หมดโรคหมดภัยทีนี้หมดเรื่องนี้
ครับขอบคุณคุณครูและ
จ้า
พี่นะครับขอบคุณมากครับ
จ้า
เออป้า
<laughs>
โอ้
อืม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  เป็นยังไงบ้าง
สู้สู้
สู้คุณยอนศูนย์ชัย คนที่ไปโรงพยาบาลก็คือ
ชาคริต คุณยาพร สงวนศรี
อืม
3 คน
3 คนบอกแบงค์ด้วยบอก
แบงค์ด้วย
โอ้ แบงค์ด้วยนะวันนี้ก็มี ส้มกับองุ่นมาฝากนะคะ
ครับขอบคุณ
จ้า
ตึกแตรเนาะ
ให้กับบ้านเต้มา
<laughs>
มันยบเต้มา
ก็เห็นว่าอะไรนะบะหมี่เขาไม่ค่อยมีอาการเนาะ มีแต่ปะตือ
โอ้
ระคายคอเห็นใครว่าบ่
แค่ระคายคอก็ได้
อ๋อ ไม่รุนแรง
แบงค์กับเที่ยงนะก็มันก็เองกับโอ้เที่ยง
แต่แบงค์เจอบวกไงบ่
พวกที่รักเที่ยว
อืม อืม
น้อย
นะคะ
ยำยำยากำลังเริ่ม
บางทีเขาก็แข็งแรงไงคือ
แรงเนาะ
แข็งแรงมันไม่แสดงอาการ
โอ้เจ็บโน่
อืม
ตามแข็งแรงเที่ยวเลย
อืมอืม
อะไรโต
แข็งแรงแข็งแรง
ตรวจโตเอ็กซเรย์พี่ร่างเขาจะเรื่อง ก็ได้เหรอ ทำเยอะไหม
ก็ให้ผ่านพ้น ไปได้ด้วยดี
ครับ
ทีนี้ก็รับโชค
รับโชค
รับโชคใหญ่ๆ ไปแล้วจ้า